สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำหินเทียมกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมีโฟมนะครับ ที่เท่ากับขนาดตัวตู้ที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่เรามีโฟมแผ่นนี้แล้วเราก็ไปเริ่มร่างแบบกันได้เลยครับ แบบอันนี้ก็เพื่อนๆอยากจะร่างแบบเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่จินตนาการของเพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราทำในวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราร่างแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการแกะครับ อันนี้ก็เราจะแกะตรงส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะไปตัดแต่งทรงหินที่เราต้องการกันอีกทีนึงนะครับ พอมาถึงตรงส่วนหินที่เราต้องการนะครับ ไอ้ที่เบอร์หนึ่งเนี่ยมันคือก้อนหินที่สูงที่สุดในบรรดาพวกตรงแถวข้างล่างนี้นะครับ เราก็จะเริ่มทำการเซาะเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามไล่ไปตามลำดับนะครับ หลังจากที่เราแกะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือขั้นตอนการลงปูนนะครับ อันนี้ปูนเราก็จะผสมให้มันมีความเหลวนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ง่ายต่อการทาชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็จะทาไปให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากที่เราทาปูนจนทั่วนะครับ แล้วก็รอจนกว่าปูนเขาจะแห้งสนิทดีนะครับ หน้าตาของมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก่อนที่เราจะลงปูนอีกหนึ่งชั้นนะครับ เราก็จะทำการสเปรย์น้ำนะครับ ให้ไปทั่วชิ้นงานของเราให้มันมีความชื้นๆนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยนำปูนที่เราผสมไว้อีกตัวหนึ่งเนี่ยมาทานะครับ ปูนอันนี้เราก็จะผสมให้มันมีความเหนียวหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้แกะเขาให้ได้เป็นลวดลายได้นะครับ แล้วก็ทาให้ทั่วชิ้นงานนะครับ ไปกันเลยครับ หลังจากที่เราลงปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการแกะลายกันนะครับ อันนี้เพื่อนๆอาจจะรอให้ปูนนั้นมีความแห้งหรือว่าเซ็ตตัวมากกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครถนัดที่จะแกะแบบนี้ก็แกะได้นะครับ มันก็สามารถแกะได้เหมือนกันแต่อาจจะยากกว่าสักนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ และหากถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะแกะหินยังไง หรือว่าจะแกะลายยังไง ก็ขอแนะนำว่าลองไปหารูปที่เราชอบ หรือว่าลักษณะหินที่เราชอบเอามาเทียบดูเป็นต้นแบบนะครับ แล้วเราก็ลองแกะตามกับก้อนหินจริงๆอันนั้นไปได้เลยนะครับ แล้วก็ลองลองทำกันดูนะครับ หลังจากแกะลายกันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการปัดพวกฝุ่นหรือว่าเศษปูนเล็กๆน้อยๆออกไปนะครับ อันนี้ก็หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปของเราก็คือขั้นตอนการลงสีนะครับ เดี๋ยวเราไปลงสีกันเลย ก่อนที่เราจะลงสีหินกันนะครับ เราก็ต้องมีแบบสีในใจของเราก่อนนะครับ ว่าก้อนหินอันเนี้ยเราอะอยากทำเป็นสีอะไร เพื่อนๆอยากจะได้เป็นสีอะไรก็ทำไปได้เลยนะครับ แต่หินที่เราทำกันวันนี้เราจะทำสีชมพูนะครับ และอาจจะมีเพื่อนๆบางคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมมันต้องเป็นสีชมพูเป็นสีอื่นไม่ได้หรอ มันเป็นได้ทุกสีนะครับ จริงๆแล้วหินเทียมของเราเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกสีเลย เพราะว่า หินน่ะผมว่ามันมีทุกเฉดสีนะในมุมโลกของเราอ่ะแต่คือว่าเราอ่ะจะหาหินสีนั้นๆน่ะมาใส่ในตู้เทอราเรียมใส่ในสวนขวดของเราได้ยังไง อันนี้แหละครับ มันก็คือ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของหินเทียมเนาะที่น่าจะแตกต่างจากหินจริงก็อาจจะตรงนี้แหละครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกสีที่เราต้องการได้ เลือกขนาดที่เราต้องการได้โดยที่เราสามารถทำมันขึ้นมาเองตามความชอบของเราเลย ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ก็คือการปัดสีขาวนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองค่อยๆปัดดูนะครับ ปัดๆไปทีละนิดนะครับ มากน้อยยังไงก็ตามความชอบเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหินเทียมของเรา หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะไม่ได้ยากจนเกินไปใช่ไหมครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่าติดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันทางด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงก็ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ครับ